สวัสดีนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่บังจะพามาแนะนำสินค้าตัวใหม่ของ Oppo นะครับ เป็นน้องเล็กสุดนะครับ คือ Oppo A สาม X นั่นเองนะสำหรับใครที่กำลังหาโทรศัพท์ราคา พันต้นๆนะครับผมก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ ซึ่ง Oppo A สาม X นี้จะให้ ซี พี ยู ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เป็น Snapdragon เลย Snapdragon หก เอส Gen หนึ่ง เลยนะครับ ตัวนี้จะให้ความจุมา สอง ความจุนะครับ ก็คือตัว RAM หก ร้อยยี่สิบแปด กับตัว RAM สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับผม อ่า แล้วตัวนี้จะให้แบตมาค่อนข้างใหญ่เลยคือ ห้าพันหนึ่งร้อย เป็นตัวเล็กตัวเดียวในเรทราคาใกล้กันที่ได้ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์นะ เออ เอาเดแล้วก็เป็น Android สิบสี่ เลยนะครับผม ค่อนข้างไว หน้าจอก็จะได้มาทั้งหมด หนึ่งพัน นิตกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่ ใช้งานกลางแจ้งบ่อยๆ ต้องการกันน้ำกันกระแทก ซึ่ง Oppo A สาม X ตอบโจทย์แน่นอน อ่า ใครที่กำลังหาก็เตรียมตัวได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ยังให้ splash touch เหมือนตัวพี่ใหญ่นะ ก็คือเวลาหน้าจอเปียกหรือว่าหน้าจอมันอย่างเงี้ย ก็ยังสัมผัสที่หน้าจอได้นะครับ ก็ได้มาตรฐานเดียวกันกับตัว เอ หกสิบ เลยคือมาตรฐานการทหารนะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการโทรศัพท์ ราคาพันต้นๆนะครับ ก็จัดไปเลยตัวนี้ตอบโจทย์สุดแล้ว โอเค จะมีข้อมูลอัปเดตจะเอามาลงใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ